เพราะฉะนั้นไอการเข้าสินเชื่อเนี่ยจริงๆก็ต้องเข้าใจว่าแบงก์เนี่ยเขาอยากปล่อยผมมีเพื่อนเป็นนายแบงก์หลายคนก็อยากปล่อย นะครับแต่ว่าถ้าธุรกิจรายนั้นๆเนี่ยไม่เอื้อเดี๋ยวนี้ก็ดูเยอะนะดูกระทั่งว่าธุรกิจของเราอะไรนะครับลูกค้าของเราด้วยเขาดูกระทั่งลูกค้ารายใหญ่ๆนะเราต้อง apply ส่งชื่อไปเขานะเขาเช็คไปถึงลูกค้าของเราด้วยนะว่าลูกค้าของคุณเป็นยังไงนะครับงั้นเพราะว่าต้องเข้าใจด้วยนะ
ค่ะ
NA นะ NPL เขาก็สูงแล้วก็ยังมีไอ้ watching อะไรนะW อะไรอะ watching เขาก็มีตัวที่เฝ้าระวังอ่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะนะครับตัวนี้ก็สูงนะครับหนี้ที่ไปอยู่ในที่มันปรับโครงสร้างเนี่ย 1.2 ล้านล้านนะ ของแบงก์พาณิชย์เนี่ยไม่ใช่น้อยนะอยู่ระหว่างปรับโครงสร้างซึ่งก็ยังปรับได้ไม่หมด นะครับ ก็ ปัญหาก็คงเป็นคาราคาซังแบบนี้แหละครับแต่ว่าเราจะทำยังไงเขาถึงสินเชื่อล่ะใช่ไหมถ้ามันก็ต้องดูว่าบางรายเนี่ยเขาพอไปได้แต่มันติดเครดิตบูโรไง
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้เครดิตบูโรเนี่ยบางทีเราก็ต้องอาจจะมีอนุโลมว่าเอ้ยเดิมเขาติดก็จริงนะเคยมี 2-3 ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องใช้ต้นใช้ดอกไม่ตรงเวลาแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาปกติอันนี้เราอาจจะปลดได้ไหม